ครับผู้ชมนี้ก็จะเป็นสมุนไพรต่างๆนะฮะสมุนไพรต่างๆนะครับ
ปูก็
แล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะอย่างนี้ฮะ นี่แยะแยะนะบอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกท่านผู้ชมก็เห็นภาพอยู่นะฮะให้ดูนะฮะ ไม่รู้อะไรคืออะไรและผสมยังไงอะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ต้องคนเป็นผู้รู้ทั้งนั้นถึงจะรู้นะผู้ชม นะฮะเยอะแยะไปหมดนะครับเราจะให้ท่านดูเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเยอะๆเยอะแยะนะฮะส่วนผสมท่านใช้ถึงจะเป็นขวดเล็กขวดน้อยก็แล้วแต่ถ้าใช้แล้วมันมีคุณภาพนะอะไรก็ได้ที่ใช้ดีอ่ะใช้กันไปเถอะครับนะฮะดีกว่าไปซื้ออย่างอื่นอย่างอื่นนี่คือเยอะแยะมากมายนะในท้องตลาดเรานะฮะแต่บางทีไม่ได้สูตรของสมุนไพรบางอย่างนะฮะท่านผู้ชมก็ต้องพิจารณาเองจะซื้อจะของจะใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะเงินทองก็ค่อนข้างจะหายากแต่ใช้แล้วมันได้ผลเนี่ยอะไรก็ดีหมดแล้วครับท่านผู้ชมใช้เถอะฮะและเป็นสมุนไพรบ้านเราด้วยยิ่งดีใหญ่เลยนะครับอันนี้ที่คนอยู่นะท่านผู้ชมเนี่ยก็จะใสปิ้งอย่างนี้เลยนะ เนี่ยนะฮะใส เดี๋ยวก็จะก่อตัวนะฮะก่อผนึกขึ้นมานะครับ ต่างๆที่เราผสมลงไปนะครับ อยู่แบบนี้นะ